สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 330 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากกันมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นอง วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี ปี 2537 เนื้อทองแดง สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญอาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดสะพานเงิน จังหวัดอยุธยา ปี 2551 เนื้อเงินตอกโค้ดหมายเลข 1156 สภาพสวย สวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อขาวเนื้อเงินนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อชิน ปี 2500 ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อชินเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ สภาพสวย ไม่ทราบปีสร้าง สวยเดิมนะคะ ไม่มีกระเทาะนะคะสำหรับล็อกเก็ตชิ้นนี้นะคะ สวยค่ะ สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะคะไม่ทราบปีสร้าง ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมปี 2515 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นพระบ้านๆเลยค่ะ สำหรับเหรียญกลมปี 2515 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 550 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมาปี 2560 เนื้อฝาบาทกระไหล่ทองต่อโค้ดหมายเลข 22 สภาพสวย สวยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะกระไหล่ทองเดิมกระไหล่ทองเต็มๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์นครราชสีมานะคะเหรียญนี้เหรียญสวยก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นวัวธนูกระไหล่ทองคูบาแสนเมืองวัดท่าแหนจังหวัดลำปาง สภาพสวยสภาพสวยนะคะกระไหล่ทองเต็มค่ะ สำหรับวัวธนูกระไหล่ทองสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีสภาพสวยสภาพก็เดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับพระปิดตาเนื้อผงลงรักหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชกุวัดทับพึ่งเนื้อดินจังหวัดสุโขทัยสภาพสวยหลังยัน น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ สำหรับพระพุทธชินราชกุวัดทับพึ่งเนื้อดินจังหวัดสุโขทัยนะคะสภาพสวยหลังยันองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นชูชกเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่เมตตาค้าขายดีมากสภาพสวยสภาพสวยนะคะเป็นเนื้อทองผสมนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะเก่ามากจริงๆนะคะสำหรับองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับชูชกนะคะค่ะชูชกเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่เมตตาค้าขายดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อรุ่นหนึ่งหลวงปู่เย็นวัดสะเปรียนจังหวัดชัยนาทเนื้อทองผสมบรรจุกิ่ง สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ กิ่งดังนะคะกิ่งดังสมบูรณ์นะคะสำหรับรูปหล่อรุ่นหนึ่งหลวงปู่เย็นนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่เย็นนะคะรูปหล่อสวยๆบรรจุกิ่งองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อดินหลังจานอักขระยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยไม่ทราบที่นะคะแต่พระเก่ามากเลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้ เก่าจริงนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อดินหลังจานอักขระยันเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่ถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์6ชั้นอกตลอดวัดชโยจังหวัดอ่างทองสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะกับสมเด็จมันๆเก่าๆวัดชโยนะคะ สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆจัดๆมันๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,300 ค่ะนะใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนาลีพันหลักอุดผงวัดโป่งเจริญจังหวัดเพชรบูรณ์สภาพสวยสภาพสวยนะคะแปลกมากเลยนะคะสำหรับนาลีพันหลักนะคะ นี่ค่ะถ้าท่านใดชอบสะสมนะคะก็จัดไปเลยนะคะสวยค่ะ สำหรับนาลีพันหลักอุดผงวัดโป่งเจริญนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลังยันดวงปี 2521 หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเนื้อผงฝังตะกรุดสภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะแต่พระสวยค่ะ สำหรับพระปิดตาจัมโบ้หลังยันดวงนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเนื้อผงฝังตะกรุดองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกฐานเขียงเนื้อดินอุดผงสภาพสวยสภาพสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับพระหลวงพ่อปานนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นแหวนหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนื้อโลหะลงยาสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าใช้นะคะสำหรับแหวนนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับแหวนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะแหวนวงสวยๆวงนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาปืนแตกมือไขว้หลวงพ่อนกวัดเขาบังเหยจังหวัดชัยภูมิปี 2541 เนื้อผงฝังตะกรุดสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับพระปิดตาปืนแตกมือไขว้หลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงปู่เทียนวัดเสด็จจังหวัดปทุมธานีปี 2506 เนื้อผงฝังตะกรุด2ดอกสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ เก่ามากนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงปู่เทียนนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเคลือบหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นโภคทรัพย์ปี 2530 เนื้อผงสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะน่าเก็บน่าใช้จริงๆนะคะสำหรับพระสวยๆเดิมๆนะคะ นี่ค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับพระขุนแผนเคลือบนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนเคลือบหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะสวยเดิมเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อหม่นรุ่นเมตตาวัดเนินตามากจังหวัดชลบุรีปี 2537 เนื้อเงินต่อโค้ดหมายเลข 16268 กล่องเดิมสภาพสวย สภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อหม่นวัดเนินตามากนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อหม่นเนื้อเงินนะคะวัดเนินตามากกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงปู่เลืองวัดเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีปี 2539 เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดใต้ฐานกล่องเดิมนะคะสวยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะองค์พระสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าใช้จริงๆนะคะพระสวยๆกล่องเดิมนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะรุ่นแรกหลวงปู่เรืองนะคะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่900ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเสาห้ามหาสิทธิโชค หลังหนังสือหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี 2550 เนื้อโลหะรมดำกล่องเดิมต่อโค้ดหมายเลข 10127 กล่องเดิมนะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะองค์พระสวยมากเลยนะคะผิวสวยผิวเดิมนะคะผิววิ้งนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ ต่อโค้ดด้านหลังนะคะ สวยจริงนะคะพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นเสาห้ามหาสิทธิโชคนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งยะโสทะโลหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าจังหวัดระยองปี 2537 เนื้อโลหะต่อโค้ดหมายเลข 2 กล่องเดิม สภาพสวย สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ องค์พระสวยพระเดิมนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ สวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บศิลปะสวยนะคะ ค่ะสำหรับกิ่งดังนะคะสำหรับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งยโสธโรหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะคะ สวยกล่องเดิม องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ